อันนะ วันนี้มีโตซอยเด้อวันนี้นะ กำลังเฮ็ด egg roll คุณแม่ครัวเฮา
โอ้ย บอกว่าบ่ต้องทายข่อย
แม่ครัวกำลังเฮ็ด egg roll
มาตู้กำลังจะขั้นสมผักกาด
เด้ นี่มัน
เฮ็ดจางๆไว้แน่เนาะ
อันนี้มันโตซอย อันแล้วแล้ววะซอยกับรถแล้วละเรียบร้อยละ
โอ้ยน้ำนะ
Oh no.
เอ็กโรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิ นั่นแล้วแล้วแล้วไหนนะ
กำลังจีกแคนสีฮอ แต่ไม่ตู้วางไม่ตู้กำลัง คั่นส้มผักกาด
ขั้นสมผัก
เด็ก ซื้อผักกาดมาคั่นกินเองมันจังแซ่บ
มันมีลูกเอามีกล่องก่อนได้บ่แม่
ซื้อกับเจ้ากินกับแซ่บเขาคั้นกินเอง คั้นกินเองแซ่บ ซื้อผักมาคั่นโลด นี่
มันสะเด็ดน้ำแน่น้อยนึง
เด็ดน้ำแล้วจังค่อยห่อ น้ำออก
ตัวนี้เห็ดจางน้อยนึง
ต้องไปเด็ดน้ำจิ้มนัวแล้วกัน Good job, boys and girls. Good helper. ไปเบิ่งคนเป็นลมกันนะ คนกำลังสิเป็นลม คนถึกนวด <laughs> อันน่ะเมื่อคืนนี้ Father Day เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมากินนี่หยังมื้อนี่เปงวิง ได้นวดเอากันละ เปงวิง <coughs> กิน coffee
วันพ่อเด้
หลายโพด
มันมีเครื่อง
Coffee ปลุกพ่อ
coffee ปลุกหลายเปงวิง
ยอขามันแล้วเนาะ
แม่ฮักหลายก็เลยเฮ็ดใส่กาแฟให้หลาย
<laughs> กินกาแฟปลุกบ่ได้ประตูน่ะ กินกาแฟปลุกแล้ว เปงวิงเปงเวียง
เลยได้เดือดร้อนฮอด
<coughs>
หมอนวดใส่
เดือดร้อนฮอดหมอนวด
ให้อ่อน
นวดให้เซาเปงวิง
You probably don't know how to roll it.
เอานวดนวดให้เซาเป็นวินอยู่แถวนั้น ข้างหลังกับครัวกินในทางนี้
If you don't do it good, it doesn't stay.
ตรงนี้นี่
That's why I
สามบักใหญ่ เลยนี่
How you do
สามบักใหญ่ เดี๋ยวห่อแล้วแล้วก็ทอด
โอ้เนาะแค่ข่อยบถอดตบมือข่อยเนาะ
เสร็จยัง
ใส่หมวกใส่ตบมือมาให้เลย
เดี๋ยวเฝ้าห่อเลย ปลาให้น้ำมันสะเด็ดก่อน
Cover it with a sheet. Cover it up.
The thing with
ซีมเลยบ่นี่
ยืมให้ละ
ต้องได้ซีมมัน คันมันบ่สมเออมันบ่สมมันบ่เค็มพอมันสิ
มันมีส้มผักอยู่เนื้อค่อยหันค่อยซื้อจับมาเนาะเขาไม่ต้องได้กินดอกยาเขากัน ฝากจอยไปให้
เค็มบ่
บ่เค็มแล้ว
พอดีบ่
Daddy มักมันหึงแม่เอ้ยเธอหน้าบ่ต้องล้าง
อืม
พอดีละ
Daddy เด้อ แซ่บนะหึงๆว่าซั่น
เออมันบ่หืนสมพอมันย่ำได้แน่นอนบ่หืนแต่ว่าคือสิเป็นไว้อยู่
อืม ก็ล้างน้ำออกเลย
โอ้ยยำมากจะจะอยู่ <laughs> ขั้นสมพักยำมากจะจะอยู่ แล้วละ
พอละว่าค่อยเตรียมเบิดทุกอันมาล่ะ
ห่อ
นั่น
ห่อ egg roll
พ่อใส่ละเอียด
ดิห่อหยัง
บอกใส่แล้ว
ล้างแล้วล่ะมือ
อืม
เฮ็ดกินเองบ่ต้องใส่ส้มไม้ส้มมือก็ได้ อันนี้
อืม
เด็กน้อยเฮ็ดซอย เธอจำอิด อันนี้ข
ซิริยา ซิริยา
องลูกสาว งาม ของลูกชายอันนี้ ทอดออกมานี่ งะแง
ทอดออกมากับที่เจ้าของเจ๊ อันนี้แบบเพชรแห้งจะไปกวน ตัวบด อืม
แหงนี่บ่หลายอยู่
นี่มา
ลองมัดผมคือสีบกุ้มเนาะบกุ้ม2 ชั่วโมงแน่ๆ
It's cute. I like it, sister.
เดี๋ยวแล้วมันเป็นวินแหละ
มื้อนี้คือแต่งหน้างามแต่มื้อนี้
เล็บหัวมันบอก
แม่นบอก
เดี๋ยวว่า ไปแล้วบ่
เฮียนเฮ็ดไว้ เอาใดแหงบ่แต่งแหงขี้ไร่
อันนี้ก็มาขูดเอาเบิดจ้ะ
มันหลายเด็กน้อยบ่มัก
แม่นเหรอ
อืม
โอ้
ใส่ให้มันมีสีซื่อๆมันขาดสีเขียวตัวนี้
เอา ไว้ใส่นั่นใช่ไหม ไว้ใส่ยอ ขาว
You not put onions in it?
อืม I did.
บ่ได้เครื่องแล้วติ
Okay, good.
ใส่ onion หัวหนึ่ง
I love onion.
I know you love onion.
มันหวาน ใส่มาใส่หอมบัวมันจะหวาน เอ้าก็ยาวเท่าไหร่เนี่ยฮะ ว่ามันเกิดซ่าหนาสีสวงขาว สูงขาวยาวอวบ
อืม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 เออเออ
เฮ็ด egg roll เฮ็ด egg roll ยาว เกิดสนาสิได้สูงกับเขาละมั้งเนี่ย
ขาวยาวอ้วก
เออถ้านี้มาเกิดมาเตี้ย
เป็นน้ำมันนั่น เป็นน้ำนอนนะ เอง
สิ้นขั่วแซ่บแซ่บ พอดีแซ่บถ้าเอาใส่ยอขาวก็แซ่บหน่อยนะ
มันสิเฮ็ดทั้งสองอย่างนะมื้อนี้น่ะ เมื่อวานนี้เลิกเวียกมาแล้วก็เมื่อยวันพอก็เฮ็ด บ่แม่นแนวเป็นตาแซ่บปานใดดอก แต่ว่าเฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ด เพราะว่าเมื่อยแหน่ ก็กินไปซะก่อน
แบบว่ามากว่ะจะไปซื้อเช็คว่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยอันน่ะเฮ็ดพิเศษอีกเฮ็ดเพิ่มอีกตืมซั้นดอก เฮ็ดกินซุมื้อ มีแต่แนว
มือหนึ่งสามค่ะ
แซ่บๆนี่ดอก
มื้อนี้พักการเด้มื้อนี้
โอ้มื้อนี้พักเวียกเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้เห็นพักเวียก แต่เมื่อวานนี้มันเด็ดถึงวันพอซะบัดว่าได้พักเวียกมันไปเวียกอยู่ มื้อนี้พักเวียกกันเลยว่า จัดให้อีกดอกหนึ่ง สิเฮ็ด egg roll ทอดแล้วก็ สิเฮ็ดยอขาว เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วสิเฮ็ดน้ำแก้ว ห่อแล้วกันไปเฮ็ดน้ำแก้ว
เก็บที่เดียว เก็บที่ วางนี่ก็
มีคนในบ่มักแล้วกินเราใส่คนนึง
ก็ว่าบอกว่า
โอเค ใกล้สิแล้วแล้วล่ะวะ คือว่าหลายเติบแล้วไว้เนาะห่อไว้ตัวนี้ คนอื่นบอกว่า
มันมาห่อหาคลิปคุณหวานนี่
มามี่ it's only 25 แผ่น มีแผ่นอันห่อเดียวมันมี25
เวสซิลีย
ถุงแผ่นห่อเดียว
คือน้องปีเตอร์มันยังอยู่
โอ้ ยังเก่ามาที่คนนั้นคือว่ามันกายอยู่ดอกนี่
มันกาย
ห่อไว้ไปกินกัน
ไปบ่มากซื้อกุ้งเนาะ
ห่อไว้ไปกินกันเนาะเนาะ
อันนี้นี่มันเมนูอย่างนี้แม่ครัวขอลอกแลนี่
โอ้ยเห็ดทอดมะกล้วย
ทอดกล้วย
เออ ลองไปจังซั่นแหละมันเหลือแผ่น egg roll มันเหลือ
โอ้ เลยเฮ็ดเมนูใหม่ขึ้นมา
ก็ลองแบบว่าลองเบิ่ง ว่ามันสิออกหน้าตามันเป็นแนวใดมันคือมาขี้ไล่คือคนเฮ็ดแค่แบบนี้
พี่สิแซ่บบ่ว่าสิบ่
เออ
เออบ่ลองบ่ฮู้ได้หั่นน่ะว่าอันนี้มันเฮ็ดหยังก่อนนี่เมนูหยังนี่นี่ กุ้งเฮ็ดหยังเนาะกุ้งนี่เนาะ
ลวกกุ้งใส่ เฮ็ดอันน่ะห่อ อันน่ะยอขาวอีก spring roll
โอ้เอากุ้งลวกเฮ็ด spring roll อีก
อืม
มันเป็นตะลวกแก้มดีก่อนบ่
แก้ม อยาก
โอ้ลวก
โอ้ยมันบ่ไล่ดอกแนวนี้มันบ่ไล่ มันคือมันยากอ๋อ
ลวกแก้มแทนซะบอก
โอ้ทางนี้แปลว่า
โอ้ย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
พอดีแล้ว
โอ้ผู้ดีแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันคือว่า
โอ้ ผู้ดีเต็ม สองหม้อนึงเนาะผู้ดีได้หม้อนึงซึ่งนึง
พอเลยเอ้ยมันสิโหดโหด
ว้าว เป็นตาแซ่บขนาดเลย เบิ่งสีสันของกุ้งก็บ่ธรรมดา
ลวกลวกลวกแบบ
เอ้ยนะมา
แบบลวกลวก
มากันน้อย
ว้าว
ลวกลวก
แบบลวก
ข่อยว่าข่อยอยากเฮ็ดสี่เหลี่ยม คือว่ามันสิง่ายกว่ามัน
สี่เหลี่ยมอันนั้นได้มันอันนั้นมันใหม่กว่า
ข่อยว่าข่อยอยากเฮ็ดอันใหญ่ๆเอื้อยเพิ่นบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดใหญ่หลายอีหล่าว่าซั่นก็เลยอันน้อยๆมาปักมาแป๊ก
พิเศษมันก็ต้องน้อยแหละ
ตอนละค่ำบ่หันจะละ
น้อยผัดก็บดซอยยาวแต่เป็นน้อย
ข่อยคิดว่าข่อยสิเฮ็ดสี่เหลี่ยม
เฮ็ดอันซ้ำสองฝ่ามือสองฝ่ามือ
ข่อยว่าข่อยสิห่อแบบจังซี่ล่ะมันบ่งามข่อยก็เลยมาเปลี่ยนแผนตัดจังซี่เอาบาดนี้
เอาแบบมันแซ่บๆพุ่นละแบบใดแซ่บๆเฮ็ดแบบนั้นนั่นล่ะ
มาซั่นก็มาซอยข่อยแหน่
มันแนวมันเฮ็ดยากนะ
เอาแล้วเจ้าเฮ็ดคนละแบบแล้วคนก็บ่ซอยเจ้าเลยเนาะซอย
เอาเจ้าก็เฮ็ดแบบนึงมะกล้วยมีหลายหน่วยอยู่ดอก
ปาดไม้โลด
ปาดไม้โลดเฮ็ดโลด
เอารถ หลายแบบหลายแซ่บรถจ้อยจัดการรถมันเสียเวลาตัว
มันมีหลายเทคนิคอยู่นะ
ปาดไม้เฮ็ดไม้
ฮะ
แค่พักวาโลด
อันนี้ข่อยก็ได้ข่อยได้ตัดเอา
หน้าออก สี่เอาตัดอีก ที่ไหน
ใกล้แล้วบ่นี่ตอนนี้นี่ขั้นตอนนี้ใกล้สิได้ห่อแล้วบ่นี่
ใกล้แล้ว
มันสิได้กินแล้วบ่
โอ้
ใกล้ละใกล้ละ
เอ้าอิหยังคือมาตั้งเฮียงกับลองซองอยู่นี่
เอาแก้มไปน้ำเห็ดไปพร้อม
แม่นว่ะ
เงียนตัว
เอ้าอันนี้นี่มาจัดเนาะ
เอาของแก้มให้ก่อน เอาบัดนี้
มันเค็มน้ำหยังเนาะบาดนี้เนาะ
ยักแล้ว
โอ้บ่แม่นมันนัวเนาะมันเค็ม
ว่ามันลืมล้างมือบ่ของกี้นี่
อืม
ตั้งแต่เข้าห้องน้ำลืมล้างมือมาจักละ
อาหารแซ่บอยู่เด้อ
ไม่ได้กินแต่เฮาคนเดียวหรอกวะ หลายคนอยู่กินน้ำยำหรอก
โอเคอยู่ เอาเล่นเว้าหัวแปลงจันล่ะพี่น้องเอ้ย มันโดนจัง
ข่อยคืออยากนอนละบาดนี้
มันโดนจังได้มาจับกล้องพี่น้องมันก็สิสองมือ
ว่ายมันคิดแล้วบ่
กันเบิ่งลายตาก็อุตส่าห์เอาเด้อผู้ใดเบิ่ง นี่อันนี้นี่ประกบคู่กันอันนี้นี่
เว้าหยอกมันสิไปม่วนบ่ เอาเลยเว้าหัวมันยังบ่ม่วน
น้ำผึ้งใส่แล้วก็มักนาว
เด้น้ำเพิงเขาก็เอาน้ำเพิงเข้าไปใส่ล่ะ
สองคนนี่ สองคนนี่ตกลงกันได้แล้วว่า
มานี่
สูตรไผสูตรมันแม่นบ่
เออ
คือต้องกันเนาะ
สูตรไผสูตรมันสูตรนำกัน
สูตรใดมันสิแล้วไว้มันก็เฮ็ดไป้โลดล่ะ
โอ จอยเข้ามาแล้วเฮ็ดอันล่อมอ้อมแล่มแอม
เออลำอ้อมลำแอมเหรอ ข้อยบ่ชอบมุ่นๆข้อยมัก
แปลว่าอันละคำเนาะเนาะ
ยาวๆน้อยๆยาวๆ
บ่ต้องได้กัดแม่นบ่
อืม
มุมปั๊บโดนบ่
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละ
มุนกรับเลย
กรับกรับ
ยายยังก็ไม่เฮ็ดสูตรนี้เนาะบาดนี้เนาะ
เปิดแม่
ยาย ก็ไม่เฮ็ดสูตรนี้ละบาดนี้ก็บ่แม่นหมอมันล่ะ
บ่เขาก็ทอดแต่นี่ได้มื้อเช้านี่ก็ได้ บ่มันอยู่ไสล่ะเอาหม้อใดล่ะ
โอ้
ด้วย
เอาหม้อใหญ่พุ่นบ่
มาแม่น่ะลูก
ถึงนี่น่ะ
หม้อใหญ่มาก็ได้
เดี๋ยวเล่นกินเบิดเช้าอันก็ยังบ่
Are you frying the regular egg rolls now?
เอาแม่ตู้กำลังเห็นหันเลยซ้ำบ่เห็นบ่แม่ไปทางหลังได้แม่
อันนี้ทางนี้สิลงมือห่ออยู่พี่อีกแล้ว
Salam.
Slime.
ทางนี้
ยากกับนานา
But slime isn't edible.
Monkey just
อันนี้
Darren, stop tripping.
เฮ็ด spring roll อีกครั้งนี่
ทางนี้เฮ็ด spring roll
เฮ็ด spring roll ต้องไปเอาน้ำกัน เอาไปหากันก็ยากยาก
เครื่องปรุงเพิ่นเฮ็ด spring roll เฮ็ดยอขาว มีผักหอมมีหยังแด่วะ
โอ้ต้นยอขาว
มีกุ้งมีผักสลัด มีผักบัวมีถั่วมีผักหอม มีหัวแครอทมีไข่
อย่าลืมข้าวปุ้น
มีข้าวปุ้น โอ้หลายแนวประกอบหลายพี่น้องเอ้ยอาหารผู้หญิงดอกอันนี้นะเพิ่นว่า
ยิ่งก็กินได้ซ้ายก็กินดี
แม่นบ่ คนเฮ็ดเพิ่นว่าผู้ชายก็กินได้ ผู้หญิงก็กินได้
นี่ก็กินได้ผู้ชายก็กินดีกันผู้แก่บ่มีบ่ปานใดกัดบ่ขาด
ได้ว่าแนวนั้น ยิ่งกินได้ชายกินดีว่าซั่นเพิ่นว่าผู้แขวบ่มีกัดบ่ขาดว่าซั่นแสดงว่าผู้แขวบ่มีบ่ได้กิน โอ้แขวปลอมนี่ได้กินอยู่เนาะซั่น
กินได้ฉันมันดีแน่แขวปลอมก็ได้
แขวปลอมรุ่นผู้ดีก็บ่ได้กินอีกบ่
บ่ได้กินคือเก่า
อันรุ่นประตูนี่อันนี้บ่ได้เลย
เบิ่งดูห่อนี่ห่อแนวใดกันห่อให้เบิ่งดู
อ๋อยังนี่แหละ
แล้วจังฟาดจังบุ้มบ้ามบุ้มบ้ามเนี่ย
แกนอันนี้เพิ่นก็ได้ ปฏิโทษผักหอมเพิ่น เห็ดใหญ่ดี
มามี่เอ้ย Daddy ไปใส่มามี่เอ้ย
แดง
นั่งสูงโพดบ่
จังว่าต้องได้ตีธรรมาสนั่นนี่นะเนาะ
เนี่ย เป็นแต่เก็บแอวเด้
เอาเลยอยู่นี่
ตามเดียวเบิ่งนี่
ได้ข่าวว่า
มันพูดคนหลาย มันเป็น
ไม่เหลือชั่วโมงปลายนึง
บอกเป็นจะตายแต่ได้ยูเทิร์น มันยูเทิร์นเลยจะได้บัตรเขาให้เบรกได้ว่าแต่
เขาให้200คนละ200
200เขาก็เอาดอกเขาบอกเป็นตาญาติ นี่บอกแม่
โอ้ลืมใส่กุ้งก่อน
ขี่
ลืมใส่กุ้งบ่
ขี่ยนต์แล้วมาเบรกยนต์เบิดประสันบอกเป็นตาตาย
กินตัวของเอ้ยปอเก็บกินนะแพ้ได้แล้ว
โอ้เอาแม่นดอก
ยามจะสิเล่นนะ
อืม แล้วบัดนี้เลยเขาจะโง่ขึ้น
เขาจะต้องแปลงมัน
เออบัดเขาโง่ขึ้นจะได้เบรกได้
That's the sauce.
เบิร์ดนะ
อยู่ในหม้อ
ไอ้มึงจะเป้าด้วย
The sauce.
ประมาณนี้ทุกยาบ้าง
เออเดี๋ยวเปล่าเพิ่นฮักเอาลงใส่ได้กินอยู่โอเค
ว่าซะ
ว้าว
หน้าตา
ใช่จ้ะฮักเอาลงเอาถ้วยมาจ้องมาแหละ
แม่นบ่ดิ
เด้มันจะเห็นกุ้งแบบนี้
ธรรมดาเป็นตาแซ่บเว้ยทีนี้หน้าตาออกมาแล้ว
จบ
เป็นคุณรุ่นอยู่เว้ยเป็นตะกัดอยู่
คือคน
I do not want
คนตัวเป็นตะแพงบ่
แย่งสามารถ
เป็นคุณรุ่นอยู่เว้ย
Spring roll.
บริยามเข้ามาทางล่างด้วย
Spring roll? I want spring roll. อันนี้มา spring roll แม่มันคือซอสอันนี้มันคือซอสมันน้ำ
โอ้ชอบไหมชอบไหม
เขาต้องมาซอสน้ำมันนะ
เดี๋ยวเฮ็ดเอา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 เขาเจ้าละเฮ็ดเมื่ออยู่นี่เบิดมือมาแล้วมาตีบ่เบรก
บริติอันนี้บริติอันนี้มากันโมกเรื่องบริวาติคติแต่มาซิมมันกันไว้มันบ่แซ่บอันนี้มันติ
Hi sister.
อันนี้บริซิมคือบริติคือ
ตีแล้วเนาะอันนั้นอันนั้นน้ำซอสมันไม่เป็นอะไรอ่ะ
No อันนี้บอกว่าบริวารน้ำซอสเป็นอันนี้บอกว่ามามีจะได้น้ำซอสอันนี้บ่แม่นติอันนั้นน่ะมันว่า request.
ตีราคากันนี่ตีน้อย
ตี
That's a request. It's not a ติ
โอ้บ่เอากระโตกมาใส่
I requested a different type of sauce.
มันเข้าอยู่
ใส่กระโตก
ได้ไหมคุณน้ำ
อันนี้นี่มันตินี่นะไอ้เฮ็ดนี่มันคือแตก
Sister เอากระโตกมาใส่เร็ว
เจอกระโตกไปใส่แล้ว
กระโตก
โอ้ too much hot water.
มีหลายคนจอยกันเป็นตาแซ่บขนาดเลย
มันแตกเลยแซ่บนะ Like that, single
แตกแทนมันเหนียวเกินน้ำมันร้อนหลาย
บ้านเฮานี่อยากให้มีวันพอปีหนึงจักสามเทื่อเด้เนาะ
วันพอ continue.
Sauce.
Continue.
วันพออีเดียนแมนผัวกูว่าจะให้วันพอจะเก็ดมือ
คันวันพอเก็ดมื้อนี่โอ้ยคือสิมันโชคดีตัวเว้ย
พอสุดมือแล้ว
พอจะได้ถ่ายแตะรูปแล้วก็กินน่ะนะ
วันพอมีคู่มืออยู่แล้วแต่ว่ามือให้จับกล้องหันอนุญาตสองมือพอ
จับกล้องแล้วก็กินด้วยเว้ยไปสิบ่เอาเว้ย
อนุญาตแค่สองมือ
จะฮู้ว่ามันพออันได้ที่พอเท่าไหร่อันนั้น
พอต้องได้คุก
พอเบรกมือเดียวปีนึงให้อนุญาตให้เบรกมือเดียวเจ้าบ่อยากเบรกหรอก
เอ้ยเมียข่อยว่าเก็ดมื้อบ่ไหนนะเออหกมื้อซะดอก <laughs>
มีอนุญาตให้
วันพอ364มื้อ
เมียอนุญาตให้หกมื้อพุ่นน่ะ
เบรกมือเดียว
ได้ แต่งไก่อยู่ไง
ได้เปลี่ยนหม้อละ ที่เป็นแต่แซ่บคนหม้อนั้นอยู่หมูเฮียใจ
มันต้มไก่ปัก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 
ทอดเอโก้ย่ายมือนี่นะ รับรองว่าแซ่บเพราะว่าแต่ทอดซื่อๆก็ยังหย่ำละ
แม่งเยอะ
ยังบ่แม่นยำเอโก้เด้อยำหมาก
A little bit harder. More stuff.
ไปแล้วแม่อันแขกมาใหม่นี่ก็อยากอันเข้าร่วมในการ ห่อสปริงโรล
บ่อยากแย่งที่คน
เขาเอิ้นว่าสามัคคีซอยเหลือเฮ้ยว่าสิไปแย่งไปก็เดี๋ยว
บ่มีบอล
ไป
แย่งเขาแล้วนะ
ได้เลย
เอาตอนยัดคำใหญ่ๆล่ะ
ตาสวดออกมา
แซ่บแซ่บเอาตอนตาส่วนล่ะแซ่บมันบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บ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 
Your water mommy purse. That's not your water.
โอเคเลยแซ่บบ่
Mommy purse.
ว่าให้อยู่ก่อน
เออ
Tanya, I have your egg roll right here, baby. You want the banana? No, this one's not the banana.
Hi.
You want the banana one?
Good.
It's hot.
Your egg roll's good? Your egg roll's good? Yes. Good job.
นี่จะบอก
เด็กน้อยมักถือใจเป็นยังแหละ ไปทอด egg roll ให้
Can you cut my face out, please?
Give me a knife. แซ่บบ่พานเดียว กัดคำน้อยไปเลยสิฮู้จักแซ่บบ่กัดคำน้อยโพด That's hoisin sauce is for spring roll.
Yeah, fresh one.
The egg roll is over here.
มันฮ้อนเลยล่ะจับเอาแล้วไหม มันฮ้อนประจับโลด
ยังอย่างนี้นี่ ยังกินมันบ่บัดนี้
There is no more egg roll.
No more.
Yes, egg roll is gone.
Holy cow ขายได้ขายดี egg roll อันนี้มันห่อกล้วย
Egg roll is gone.
กล้วยทอด egg roll ขายดับขายดี ยังแต่กล้วยทอด ห่อห่อแล้วทอดแซ่บเด้อนี่เด้อห่ออันน่ะแผ่นแผ่นห่อ egg roll หั่นละปัดปักกล้วยแล้วก็ พันห่อมาสิแล้วเอามาทอด แซ่บเป็นของหวานที่แซ่บ ลองเด้อ ลองเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยกินเห็นลองเบิ่งแซ่บ อ่ะตอนกินเนี่ยบัดนี้
Baby, it's hot.
เดี๋ยวแว่นไปเอิ้นได้อ่าน ประตูมากิน
ยอขาวกัน
I want to try banana one too.
บอกประตูมากินยอไว้ลูก
This one.
บอกให้ประตูมากินยอขาว
เป็นยังไงสมใจยี่บ่พอ
อืม
Y'all know what stresses me out
มันจะสิได้มักอันนี้แล้วมันเป็นสิแซ่บๆ
Pop Pop
Huh?
records this stuff. Puts it on YouTube. She got 120 subscribed
What?
People subscribe to her channel.
What?
I know it's burning. I told you to wait.
เฮ็ดทอดเด็กน้อยเด็กน้อยมักหลายหมอนี่
You have to wait. This one's still hot too.
I like the banana one.
โอ้กินอันนี้แก้มเนาะ
It's pretty good.
กินอันนี้แก้มกินอันนี้
Do you?
มันได้แก้ม
อันที่จอยฮอเลยเนี่ย
Yeah.
อันที่จอยนี่แหละ
อ่า
Darren right there.
จอยกินเท่าไหร่นี่นะ
Alex right there. That's Darren.
ไม่กุ้งกินได้ไหม
That's Celia.
Nana, you should be on YouTube. No. I already been.
นั่นน่ะกินมาลูกอันนี้ซิม
คนเห็นเราไม่ได้กิน
This one is not just spoon, it's about to
มื้อนี้เป็นมื้อเด็กน้อยเฮ็ดของแนวนี้มันเด็กน้อยมัก จุ่มกันอยู่คันว่าสั้นนี่คันเฮ็ดแนวอื่นเด็กน้อยไปแล่นเล่นอยู่ทางอื่นเซ้ย
มันบ่แม่น
สนใจกิน
อันบ่แม่นเมียเฮ็ดก็สิบ่ซิมทำไมนะ
แซ่บเสยเนาะบัดนี้ เป็นเมียเฮ็ดก็เลยแซ่บเว้ย
เมียลงมือซื้อเล่น
นะ
ธรรมดาแล้วบ่ได้มักอันนี้
Yeah, I want that one.
ที่มึงแล้วมันแซ่บอยู่บ่ล่ะ
อืม
I don't care which one.
ย่านได้ลองกินไปเรื่อยๆอยู่นะ
แม่นบ่คันสิว่าบ่แซ่บนี่ อัน Father Day ปีหน้ามันสิบ่มีคน cook แน่ๆเนาะ
จังล่ะ
จะได้ cook เอง
มันก็ต้องได้ย่องตัว
ปีละเทื่อนี่ต้องได้ย่องไว้เด้นี่ปีละเทื่อกันเนาะแซ่บแซ่บแซ่บมีแต่เมนูแซ่บแซ่บผ่านนะมื้อนี้
อืม
มื้อน่ะ
สุดยอด
ผ่านผ่านผ่าน
Auntie, I got my dad $70 to Red
สุดยอดอาหารมื้อ
อาหารสุดยอดละ
โอ้แก้มก่อน
อ่ะแก้ม
เฮ้ยเบิร์ดแล้วเดี๋ยวนี้
มันแค่
แก้ม
Are you a dad?
อ่าโอ้เย็นหลาย
แซ่บ ได้ที่เนาะ
สุดยอด
Happy Mother's Day.
สุดยอดละพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็แปลว่าผ่านไปด้วย
ผ่านละ
ความสวยงาม
โอ้ไปแก่โอเค.